สวัสดีครับผมนายณพลเอกเทศ เป็นตัวแทนความรู้สึกกับครูผู้เกษียณปีนี้ครับ สำหรับความรู้สึกผมนะครับ ก็ผมรู้สึกดีใจมากนะครับที่ได้มาเรียนโรงเรียนนี้ ความรู้สึกที่มีต่อผอนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ทำให้โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนที่ดีนะครับ แล้วก็คอยมอบความรัก ความอบอุ่น คอยดูแลเรามาเป็นอย่างดีครับผอก็เป็นคนที่ใจดีนะครับ สำหรับความรู้สึกที่มีต่อแม่ดานะครับ แม่ดาก็จะเป็นคนที่ ละเอียดครับ ละเอียดแบบละเอียดมากเลยครับทำ <laughs> ทำงานก็ต้องเป็นระบบระเบียบเป็นขั้นตอนนะครับ แล้วก็ถามว่าอาจารย์ดุไหม อาจารย์รัตดาวันก็ถ้ารู้จักตัวตนครูเขาจริงๆเขาก็ไม่ได้ดุนะครับ แต่ว่าเขาก็ เป็นคนที่ดุแบบน่ารักนะครับ แม่ดาเป็นคนที่ทำให้ผมอยากเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ครับ เป็นแรงบันดาลใจในของผมในหลาย ๆ ด้านนะครับ บรรยากาศในห้องเรียนนะครับ แม่ดาก็จะเป็นครูที่สอนไปถามไป แล้วก็แจกแต้มเพื่อสะสมคะแนนครับ ผมชอบครับ เอ่อแล้วก็ความรู้สึกที่มีต่อครูรุ่งฟ้านะครับ ก็ ครูรุ่งฟ้าก็เป็นครูที่ใจดีมากเลยครับ แล้วก็ไม่ค่อยดุครับ เป็นคนที่ ร่าเริงตลอดเวลา แต่ว่าถ้าเป็นถ้าสอนพวกเราก็จะแบบ เอ่อดูดูดุนิดนึงเพื่อจะ คุมพวกเราให้อยู่แต่ถามว่าพวกเรากลัวไหมก็บางคนก็กลัวบางคนก็ไม่กลัวครับ ถามว่าครูรุ่งฟ้าเบื้องหลังเป็นคนยังไง ก็เบื้องหลังครูรุ่งฟ้าก็เป็นคนที่เฮฮาปาร์ตี้ครับความรู้สึกต่อแม่เลนะครับแม่เลก็จะเป็นคนที่สวยตลอดเวลานะครับ แล้วก็ เป็นคนที่ใจดีนะครับ เพราะว่าครูเลก็ไม่ใช่คนดุอยู่แล้วนะครับ บรรยากาศในห้องก็จะเป็นแบบว่า สอนนะครับ แต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปทางดุมากกว่าครับ เพราะว่าเด็กๆไม่ค่อยฟัง ความรู้สึกที่มีต่อแม่แจ๋วนะครับ แม่แจ๋วก็เป็นคนที่มีระเบียบนะครับ แล้วก็แม่แจ๋วดุไหมนะครับ แม่แจ๋วก็ไม่ดุนะครับ แต่แม่แจ๋วจะดุเฉพาะที่แบบว่าพูดไม่ฟังอะไรเงี้ยครับว่าแม่แจ๋วเป็นคนยังไงจริง ๆ แล้วแม่แจ๋วก็เป็นคนที่ <laughs> สนุกสนานครับ แล้วก็ไม่ดุเลยครับ แล้วก็ใจดีมากเลยครับ ความรู้สึกที่มีต่อแม่พิสมัยนะครับ ครูพิสมัยก็จะเป็นคนที่ชิลๆนะครับ สอนแบบชิลๆเลยครับ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ดุนะครับ แล้วก็ถามว่าครูพิสมัยเป็นคนยังไงก็จะเป็นคนที่ ชิลๆไม่คิดอะไรมากนะครับ ถามว่าดุไหมก็มีบ้างนะครับ